กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมกัน ท่านใดกำลังมองหารถไปใช้ แวะมาชมได้ที่หน้าช่องกระซิบบอกเล่าเลยนะคะ รถกระบะโตโยต้าวีโก้เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล สามจุดศูนย์ Turbo คันนี้เป็นรถกระบะปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่องดีเซลนะคะ รถสวยภายในสะอาด กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีกุญแจรีโมทค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและสามารถพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ภายในตัวแคปกว้างๆค่ะทุกท่าน เครื่องดีขับทางไกลได้ แอร์เย็นนะคะ โดยรวมแล้วรถคันนี้สภาพสวยเดิมไม่มีชนหนักค่ะทุกท่าน ล้อแม็กสวย ด้านหลังปูแม็กไลเนอร์เรียบร้อย เอกสารมีครบ ภาษี หกแปด ค่ะ สวยทั้งคันดูดีแบบพร้อมใช้ได้เลยนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท สนใจดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าและไปดูรถก่อนตัดสินใจนะคะ ไปตรวจสอบสภาพรถและเอกสารต่างๆ ด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง ในวันนี้แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคย สวัสดีค่ะ